เสร็จแล้วนะคะสำหรับหางนางเงือกที่ใช้ซิลิโคนซิลิโคนซิลิโคนนะคะนี่พี่ยะช่วยสอนทำให้แบบว่าสวยไหม
โดนใจพี่โฟมค่ะช่อง DIY Yahae นะคะพี่ยาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีสาวน้อยน่ารักน่ารักนะคะ มานั่งอยู่ข้างๆ ใครเอ่ย
ค่ะพี่โฟมค่ะจากช่อง Fumuko Foam นะคะ เฮ้
พี่โฟมทำอะไรคะ มีใครคุ้นหน้าพี่โฟมมั่ง
จำพี่โฟมได้ไหมคะพี่โฟมก็ปั้นแป้งโดนะคะ
พี่โฟมเป็นเจ้าแม่ปั้นเครื่องแต่งตัวตุ๊กตานะคะ แป้งโดค่ะ ผีกะเคยดูไหมหน้ากากต่างๆนานาหน้ากากนักร้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝีมือพี่โฟมนั่นเลยสุดยอด
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็พอดีพี่โฟมเนี่ยเขาก็ เดี๋ยวให้ดูตุ๊กตานิดนึง
นี
พี่โฟม่จะมีตุ๊กตาตัวนี้นะคะ เป็นแบบงานรักของพี่โฟมคือแต่งตัวให้มันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็พี่โฟมเขาอยากได้แบบเป็นหางนางเงือกเอาไปลงน้ำจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาให้พี่ช่วยสอนวิธีทำหางนางเงือกนะคะ ที่มันลงน้ำได้
เฮ้
โอเค มาดูกันเลย ก็เดี๋ยวพี่แนะนำน้องโฟมนิดนึงก่อนนะคะ ว่าต้องใช้อะไรเอามาทำได้บ้างนะคะ อุปกรณ์หลักของเราก็จะเป็นตัวนี้เลย
โอ
อัน้นี้นะคะเป็นซิลิโคนนะคะ ก็แต่ที่พี่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นนะคะ มันก็จะปลอดภัยนิดนึงนะคะ
ปลอดภัยต่อจมูกน้องๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวที่เราจะทำให้มันแบบขึ้นรูปได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ
โอ้
แล้วพี่โฟมก็แรปมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ใช้แรปที่เป็นแรปอาหารนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะคะไม่ใช่สกุชชี่นะคะ
นี่เหมือนสกุชชี่มากเลย
นี่เลยแรมาก
ค่ะ
แรมาก
ต้องขอบีบ
ก็จริงๆมันคือแบบโลชั่นนะคะพอดีจริงๆอ่ะถ้าให้ work ก็คือเราควรจะใช้เป็นวัสลีนจะเหนียวนิดนึง
ค่ะ
เราสามารถเอาวัสลีนนะคะ หรือโลชั่นทาบางๆนิดนึงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาเราทำเสร็จอ่ะ เวลามันแห้งเราจะแกะออกง่ายค่ะมันจะไม่ติดตัวถุงค่ะ
อ๋อ กลิ่นพีชไหมคะ
พีชมากค่ะ พี่โฟมดม น่ากิน แล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวเอาโลชั่นมาทาบางๆนะคะ ที่
มาบำรุงกันค่ะ
แรปที่พี่โฟมทำไว้นะคะ
อยากทาบ้างจังเลยหอมมาก
จริงๆทามือด้วยก็ได้นะ เพราะว่าเวลาเราปั้นตัวซิลิโคนนะคะ มันก็จะติดมือ
โอ้ยรู้แล้ว
ตัวโลชั่นนี่ก็ช่วยได้ หอม ทีนี้เรามาจัดการผสมนะคะ ส่วนผสมของซิลิโคนกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะบีบตัวซิลิโคนเนี่ยค่ะ อันนี้ข้อดีคือไม่มีกลิ่นเลย พี่โฟมได้กลิ่นไหมคะ ไม่ได้กลิ่นเลยเนาะ
ไม่มีค่ะมีแต่กลิ่น่พีช
ใช
มีแต่กลิ่นโลชั่นพีช
เหมือนทำขนมเลย เราก็จะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ นี่เลย
อ๋อ
ค่อยๆโรยลงไป
ใส่ประมาณไหนคะ
ก็จริงๆมันแบบ เราไม่ต้องกะค่ะแต่ว่าแป้งมันสามารถเติมได้เรื่อยๆค่ะจนเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบ ขึ้นรูปเป็นดินได้แบบมันไม่เหลวมากค่ะค่อยๆเติมไปทีละนิดเรื่อยๆแล้วก็พี่โฟมทำเองเลยไหม
เอาผสม โอ้ยอยากทำเหมือนผสมวิ่ปครีม
ใช มันพอมันได้ที่เราสามารถเอามือลงไปจับได้มันจะไม่ติดมาก
อ๋อค่ะ
พี่โฟมแรงๆก็ได้ค่ะมันไม่เจ็บนะ
ค่ะ กลัวเขาเจ็บ
ก็ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันแบบจะขึ้นรูปได้อะค่ะแป้งนะคะไม่มีปริมาณที่แน่นอน
แล้วเขาใช้แป้งอย่างอื่นได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นแป้งข้าวโพดอย่างเดียว
แป้งอย่างอื่นได้ค่ะพี่เคยลองใช้แป้งเด็ก
อ๋อ
แป้งเด็กก็ได้เหมือนกันพี่จะเทลงบนนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเอามือนวด มือนวดจะเร็วกว่าเพราะไม้มันไม่ค่อยเข้าเนื้อ เทคนิคคือ เดี๋ยวเราเทแป้งไว้เยอะๆถ้าเรากลัวติดนิ้วใช่ป่ะเราก็ พอแป้งลงปุ๊บ พอมันจะถึงเนื้อเราก็รีบชักนิ้วออก
อ๋อ
จะไม่ติด พี่โฟม
ค่ะ
ติดนิ้วไหมคะ
<laughs> ดูติดหรือเปล่านะ เหมือนพยายามนั่งแบบเฮ้ย
เนี่ยมันจะเหมือนดินเลยเห็นปะ
อ๋อได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวตอนขึ้นรูปหางนางเงือกพี่โฟมจัดการแล้วเพราะพี่โฟมเป็น
<laughs>
มือฉมังในการปั้นนะคะ พี่โฟมขึ้นรูปไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เป็นหน่วย support
แหม
ทำเพิ่มให้นะคะถ้าไม่พอ
เรามาลองใส่ที่ทำเกาะอกก่อนเลย
ทำหน้าอกหน้าอกก่อน
ปั้นเป็นตัวยาวนะคะ ติดลงไป ยาวมาที่หลัง ต่อไปเรามาลองทำตรงหางกันดูนะคะ จังเลยอ่ะ เริ่มสนุก
เริ่มสนุก
ปั้นเป็นแผ่นแบนๆ ต้องมีติดเพิ่ม <laughs> ต่อไป
ทำครีบหาง
ใช่ค่ะ มันจะติดกันไหมนะตรงครีบ
เนี่ยโลชั่นแต้มมือให้มันหนืดหนืด ง่าย
มันติด
ใช่เหมือนน้ำเหมือนดินเลยอ่ะมันก็จะใช้อะไรที่แบบเปียกๆช่วยได้
อ๋อ ดูเป็นนางเงือกไหมคะ
นางเงือกน้อย
มีชั้นบนมีชั้นล่าง ได้ไหม
โอเคนะเนี่ย
ว้า
ให้น้องๆดูว่ามันเหมือนหางนางเงือกไหม
วมาแล้ว <laughs> เหมือนไหมคะ แหม หิวไหมคะ <laughs> ต่อไปแล้วก็ทำยังไงต่อคะ
จริงๆก็เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าพี่โฟมจะทำเป็นลายเกล็ดอะไรไหมก็ทำลายตอนนี้เพราะว่าพอมันแห้งมันก็พอมันเซ็ตตัวมันจะทำลายนี้ได้ละ
ถ้าทำลาย
แบบเป็นเหมือนเกล็ด
ไม่ได้ทำลาย
ไม่ใช่ทำลายทิ้งนะคะ
<laughs> ค่ะ
ทำลายเกล็ดปลาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อาจจะต้องใช้ไม้ไอติมปั๊มลงไปนะน่าจะได้
ได้ได้
ปั๊มลงไป เบาๆนะคะเดี๋ยวขาด ปั๊ม กดไปเบาๆมัน
โหเหมือนเลยอ่ะ
ก็จะโค
ล้งกระทะได้เลยโอเคอ่ะ
งๆ มีเกล็ด จริงๆก็เป็นการ
ช่วยลุ้นช่วยลุ้น
ปั้นหางนางเงือกครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยปั้นเลยค่ะน้องๆขอมาเยอะมากปั้นหางนั่นคือเห็น มี เยอะแล้วนะคะปั้นนางเงือกก็เลยอยากให้มันแปลกกว่าคนอื่นหน่อย
โอ้ถ้าอย่างนี้น้องๆจะทำตามยากไหมคะพี่โฟม
ไม่ยากเลยเพราะว่าถ้าพี่โฟทำได้น้องๆก็คงทำได้ เพราะว่าเขาก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน ก็ปั๊มๆเลยค่ะเพลินๆไม่ได้แบบว่าจะต้องเก็บเรียงกันแบบนี้แบบนี้
ใช่ ธรรมชาติค่ะ
ค่ะนี่ได้แล้ว
สุดยอด น่าเชื่อเลย
น่ารักจังเลยอ่ะโอ้ย
เตรียมสระว่ายน้ำไว้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนางเงือกก็พร้อมจะลงสระแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆถ้าเป็นซิลิโคนอย่างนี้นะคะ ก็ต้องทิ้งไว้สัก 4 ชั่วโมงค่ะ มันจะเซ็ตตัว
อ๋อค่ะ
แล้วก็แบบแห้งสนิทก็ประมาณ 24 ชั่วโมง คือแบบคราวนี้เอาไปสมบุกสมบันจะไปลงทะเลก็ได้ได้เลย
โอ้ยดีเลยเผื่อไปทะเลในช่วงหน้าร้อนนี้ได้เอาไปเล่นด้วย
ใช่เลยใช่
ค่ะ
ก็โอเคนี่นะคะ หน้าตานางเงือกของพี่โฟมน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่
แล้วอันนี้นะคะ เอาไปลงน้ำได้เลยนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะต้องค่อยๆจับกันตอนนี้ยังไม่แห้งนะคะว่ายน้ำว่ายน้ำได้
ถ้าใครสงสัยเรื่องเทคนิคการปั้นนะคะ เข้าไปถามพี่โฟมได้เลยนะคะ ไปดูช่องพี่โฟมช่องอะไรนะ
Fumuko Foam ค่ะ
fumuko foam นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้เลยตรงนี้นะคะ คราวหลังเยี่ยวให้พี่โฟมปั้นให้สักตัวเนาะ อยากได้เหมือนกันอะ
ได้เลยค่ะจะจัดให้สัก8ตัว
โอ้ได้ได้
ค่ะก็โอ้ขอบคุณพี่ยะมากเลยค่ะที่มาช่วยสอนให้ได้นางเงือกแล้
ได้เลยเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ทำซิลิโคนบ่อยมากแต่พี่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาทำกับตุ๊กตาบาร์บี้ได้นะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
ว ค่ะ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่โฟมอาจจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะจะไปทำสีอะไรให้มันน่ารักเก๋ไก๋ขึ้นยังไงน้องๆก็ไปตามดูในคลิปของช่องพี่โฟมได้เลยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้ถ้าชอบนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเราสองคนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
เย้ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ